ไม่บิกินี่ก็แซ่บ ปายสิตางศุ์สาดหุ่นปั๊วะ อวดเต้าล้นทะลัก เรียกว่าปล่อยลุคแซ่บทีไร ไม่เคยทำแฟนคลับผิดหวังเลยสักครั้งสำหรับนักแสดงปายสิตางศุ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ทำเอาทะเลเดือดมาแล้ว เพราะสาวปายฟาดลุคบิกินี่สีเนื้อสุดแซ่บอวดความเซ็กซี่เกินคำบรรยาย ล่าสุดทำเอาเดือดระอุอีกแล้วค่ะ แต่รอบนี้ไม่ใช่บิกินี่ แต่ก็แซ่บไม่แพ้บิกินี่กันเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวมาในชุดเกาะอกลายดอกไม้สุดน่ารัก อวดหุ่นปั๊วะ สัดส่วนเว้าโค้งสุดเป๊ะ โชว์หน้าอกล้นทะลัก หน้าท้องบานลาบ ผิวเนียนแทนเซ็กซี่ไร้ขีดจำกัดเลยค่ะ เสิร์ฟคู่กางเกงยีนขาสั้นเสมอหู โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหล เลือดกำเดาพุ่งกระจาย บอกเลยว่าสาวปายจะมาลุคไหนก็แซ่บไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์เซ็กซี่ได้เลยจริงๆนะจ๊ะ